สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงาน ชาวราศีธนู ดาวศุกร์ดาวจันทร์ธนู หรือผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม ถ้าคุณไม่ทราบนะคะ ครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม 2568 คนที่คุณถอยออกมา การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ ไม่สามารถตรง กับทุกคนทุกท่านได้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ พลังงานแรกเป็นพลังงานตัวคุณก่อน และพลังงานที่2จะเป็นพลังงานคนของคุณ พลังงานสามารถสลับกันได้ไปสลับพลังงานเอาเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาดูซิว่าธนูคุณกำลังคิดและรู้สึกอย่างไรตอนนี้ Ace of Wands เขามองคุณอย่างไรตอนนี้ ความรู้สึกของคุณตอนนี้ในความสัมพันธ์ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ หมอแจนมองเห็นถึงสถานการณ์ การอยากจะกลับไปพูดคุยนะคะ แล้วก็มีความลังเลใจ ในเรื่องบางเรื่องที่คุณอยากจะติดต่อสื่อสาร มันมีความอ่อนไหวหรือหวั่นไหวนะคะ เช่นนะ ตอนนี้คุณไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่คุณอยากจะแก้ไขพลังงานความสัมพันธ์นี้เพื่อพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจนะ เพื่อการกลับมาขอโอกาสหรือการเจอหน้าหรือแก้ไขปัญหาที่มันค้างคาใจที่มันยัง อยู่ในความคิดหรือความรู้สึกที่สับสนนะคะ มองไม่เห็นทางออก เหมือนคุณอยากจะติดต่อคนคนนี้ หรืออยากจะพูดคุยเพื่อขยับความสัมพันธ์ หรือบอกความรู้สึกภายในใจนะคะ แต่ทีนี้ในการติดต่อสื่อสารเนี้ย นะ ตัว เขาอะมองคุณอย่างไรนะ จริงๆตอนนี้มันเหมือนว่าตัวเขาอะกำลังมองว่าจริงๆอะคุณอะนะพยายามที่จะพูดคุยหรือรักษาความสัมพันธ์นี้นะเมื่อก่อนในอดีต แต่ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้พยายามเข้าหานะคะอะไรสิ่งนี้หมอกำลังรู้สึกถึงสิ่งนั้น สถานการณ์นะคะมันเป็นเหมือนว่าตอนนี้คุณอาจจะบล็อกหรือปิดกั้น เพราะว่ามันมีเรื่อง ความตึงเครียดในครอบครัวของคุณหรือนะบุคคลอื่น บุคคลวง กว้างหรือหมู่มากอะไรสิ่งนี้มันทำให้คุณสับสนลังเล หรือตัวเลือกทางเลือกหรือคำพูดของคนอื่นนะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นั้น นะทีนี้ตอนนี้ถ้าถามว่าเขามองคุณอย่างไรเขาก็มองว่าคุณอะเมื่อก่อนนี้คุณพยายามที่จะทำให้เขามีความสุข แล้วก็เข้าหาเขาแล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาไปในอนาคตข้างหน้า แต่ตอนนี้ในความรู้สึกของตัวของคุณเองมันมีความหวั่นไหวและอ่อนไหวกับความพยายามของตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองว่ามันจริงหรือเปล่าที่ฉันอยากได้คนนี้มาอยู่ในชีวิตฉันแล้วฉันอยากทำให้เขา มีความสุข ตามความต้องการของเขาไม่ว่าเขาต้องการสิ่งใดเช่นนะคะ ให้ความรู้สึกนะการกระทำของคุณการดูแลการ take care การเอาใจใส่หรือแม้แต่กระทั่งการพยายามช่วยเคลียร์ปัญหาเรื่องงานหรือ support สนับสนุนทีนี้คุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้มันเป็นความสุขจริงหรือเปล่าที่ฉันจะโทรหาเขาที่ฉันจะพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือจะเคลียร์กับเขาว่าฉันอะ อยู่ในสถานะไหนในความสัมพันธ์ฉันเป็นทุกข์มากกว่าหรือน้อยเนื้อต่ำใจมากมันเป็นสิ่งนั้นใช่ไหมที่ฉันอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปในอนาคตมันเป็นฉันเองหรือเปล่าที่รู้สึกฝ่ายเดียวนะคะคุณกำลังมีความลังเลสับสนในความรู้สึกว่าจะต้องปกป้องความรู้สึกตัวเองจะต้องลดการพยายามลงนะคะในความสัมพันธ์นี้หมอกำลังมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะในการพูดคุยติดต่อสื่อสารคุณอยากจะพูดคุยให้เคลียร์ว่าที่เราสนับสนุนเขาไปเขาคิดและรู้สึกอย่างไรเราอยากได้รับการตอบกลับซึ่งการโทรหาหรือการส่งข้อความนะคะที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขเหมือนกันคุณไม่อยากติดอยู่ในอารมณ์ที่เรารู้สึกลังเลสงสัยสับสนนะคะว่ามันเป็นอะไรสิ่งไหนหรือว่าที่คนคนนี้เข้ามาหาเราหรือติดต่อพูดคุยกับเราเนี่ยเพราะสิ่งใดคุณอยากจะรู้ในสิ่งตอนนี้นะคะว่ามันเป็นความรักจริงๆหรือเป็นความหลอกลวงหรือผลประโยชน์คุณกำลังคิดและรู้สึกสิ่งนี้เพื่อจะทำให้ชีวิตคุณแก้ไขกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังลังเลสับสนกับความรู้สึกตัวเองตอนนี้นะคะพลังงานของคุณที่ไปเกี่ยวข้องราศีมังกรลัคนามังกรนะคะชาวธนู เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณนะ คนของคุณเป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์พลังงานสเต็งนะคะ ตัวเขามองคุณอย่างไร The World Three of Cups Six of Pentacles และนะคะความรู้สึกของเขาคนนั้น Knight of Pentacles The Fool นะคะ King of Swords มองเห็นสถานการณ์ของพลังงานนะคะตอนนี้นะ ตัวคนคนนั้นนะคะ อยากจะวนเวียนกลับมาเพื่อพูดคุยแต่เขาพยายามอดทนแล้วก็ควบคุมนะคนคนนี้ ตัวคุณนะไม่สามารถควบคุมโทรบอกหรือนัดหรือเวลาตามความต้องการของ ตัวคุณที่จะควบคุมความสัมพันธ์หรืออยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็นไปอย่างใจคุณอ่ะเขาไม่สามารถตอบโจทย์สิ่งนั้นนะคะเพราะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์เองไม่ว่า วันหยุดจะนัดจะโทรหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาจะต้องเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นะคะ เช่นถ้าเขาต้องการเจอคุณเขาอยากโทรหาคุณเขาอยาก เจอนัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์เขาจะทำงานเองในความสัมพันธ์เขาจะเป็นคนกำหนดคือเขาเป็นคนที่ต้องการการควบคุมนะคะเขา จะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจการควบคุม control ของ ตัวคุณนะคะเข้าใจตรงกันนะ ทีนี้ในตอนนี้ตัวคุณมองเขาว่า เขาก็เป็นคนมีความสุขนะแล้วก็ไม่ปิดกั้นนะคะไม่ปิดกั้นคือเป็นคนโอเพนนะคะมีเพื่อนฝูงเยอะชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้มีความสุขหรือโดดเด่นในสังคมโซเชียลออนไลน์ของเขาก็ได้นะคะและทีนี้ คุณบอกว่าจริงๆอ่ะนะคะเขา เป็นคนที่ให้นะเป็นคนใจดีนะในพลังงานนี้อาจจะหมายถึงว่านะเขาชอบจ่ายอะไรที่ทำให้ตัวเขาเองมีความสุขเขาไม่ชอบคุยเรื่องซีเรียสนะคะเช่นนัดเจอกันกินข้าวสังสรรค์แต่ถ้าจะคุยเรื่องความสัมพันธ์แบบซีเรียสที่เราอยากจะถามอยากจะรู้หรือกำหนดกฎเกณฑ์เวลาตายตัวที่เราต้องการอ่ะเขาจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้เรานะคะคือถ้าเขาอยากจะทำอะไรเขาจะทำเองโดยที่ถ้าเราเรียกร้องหรือควบคุม control เขาจะไม่มีทางทำสิ่งนั้นนะเขาเป็นคนที่ควบคุมไม่อยู่ควบคุมยากนั่นเองอาจจะมีเพื่อนเยอะอาจจะมีสังคมสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หรือจ่ายอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเขามีความสุขแม้กระทั่งความสัมพันธ์ กับตัวคุณนะคะพูดคุยเรื่องความสุขถ้าจะถามหาความสัมพันธ์ที่มันซีเรียสที่มันยึดติดที่มันผูกพันธนาการโดยที่เขาอึดอัดรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองไม่มีไลฟ์สไตล์หรือจะทำอะไรก็ได้ตามใจของเขาอะไรสิ่งนี้นะเขาจะไม่ยอมนะคะคนคนนี้คือง่ายๆแหละเขาไม่ยอมตกอยู่ใต้อำนาจที่คุณจะควบคุมเขาเขาจะไม่ยอมแสดงว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ยอมตกอยู่ใต้อารมณ์ความรักว่าเขารักหรือรู้สึกเขาจะไม่ให้คุณอยู่เหนืออารมณ์ของเขาเข้าใจตรงกันนะคะ ทีนี้มาดูว่าคนนี้นะคะ เป็นสิ่งใดอยู่ตอนนี้เขาบอกว่านะตัวเขาเองเนี่ยอยู่เฉยนิ่งเพื่อรอสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทีนี้คนคนนี้ที่ทำทีท่าเย็นชาหรือว่ากำลังรู้สึกว่าไม่มีความสุขนะคะเขาทำตัวเฉยๆนิ่งๆนะคะเหมือนว่าโอเคเขาไม่ได้ต้องการผูกมัดเขามีความสุขดีเขาไม่ได้เจอคุณก็ไม่เป็นไรแต่ในความเป็นจริงอ่ะเป็นการแสดงทีท่าเย็นชาเพื่อ อะไรคะเพื่อไม่ให้คุณรู้ว่าเขาสนใจเขามีความสุขเมื่อคุยกับคุณเมื่ออยู่กับคุณเมื่ออยู่ใกล้อยู่ในสังคมหรือกลุ่มเดียวกันที่เห็นกันอะไรสิ่งนี้นะคะเขาจะไม่แสดงออกเหมือนการซ่อน สถานการณ์นะซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้นะคะสมมุติว่าคนนี้กำลังอยากจะเจอคุณอยากจะวนเวียนกลับมาเจอคุณหรือพูดคุยแต่เขาจะรอคือเขาใจเย็นนะสมมติถ้าคุณโทรหาเขาหรือมีการติดต่อเรื่องงานถ้าคนนี้สามารถดึงเวลาที่จะมาเจอคุณได้เขาจะดึงเวลานะคือไม่ตอบรับเซเยสว่า เดี๋ยวมาเจอกันได้ไหมคนนี้จะเป็นคนกำหนดเองเช่นปกติถ้ามาเจอ1เดือน2เดือนมาเจอแต่คนคนนี้จะบอกว่าฉันยังไม่ว่างเดี๋ยวฉันว่างฉันจะโทรหาเองอะไรสิ่งนี้นะคะเพื่ออะไรคะเพื่อให้คุณรอและเขาจะควบคุมเวลาเองที่จะบอกว่าฉันจะไปหาตอนไหน ไม่ใช่ให้คุณกำหนดว่าวันนี้ฉันว่างคุณมาสิไม่เป็นสิ่งนั้นนะคะพลังงานคนของคุณเป็นพลังงานนี้นะคะมีราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่เข้ามานะคะความสัมพันธ์นี้การให้และได้รับที่ไม่ตรงกันนะคะเป็นสถานการณ์ของอารมณ์ความรู้สึกนะที่อยากจะแก้ไข มันมีอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนะคะเช่น 1 เราห่างกันไปไกลแล้วนะห่างกันไปไกลไม่ได้มาเจอหน้าไม่ได้มาร่วมงานนะคะมันเหมือนหมดไฟหรือหมด passion แต่มันมีอารมณ์ความรู้สึกที่ต่างคนต่างแอบซ่อนภายในใจอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ที่รู้สึกถึงทำไมคะถึงคุณคิดถึงอยากโทรหาอยากคุยอยากเจอหน้าอยากวนกลับมาเจอกันอีกแต่ เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีที่ให้รอคอยอดทนรอคอยไม่แสดงออกให้คุณรับรู้ว่า เขายังรักยังคิดถึงอยากจะกลับมานะเขาแพ้ทางคุณอยากจะกลับมาหาคุณอะไรสิ่งเนี้ยเขาไม่แสดงออกเขาทำทีท่าเหมือนว่ารอไหวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนแล้วก็ปล่อยให้นะคะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเพื่อทำงานกับตัวตนของตนเองว่าเรารักอิสระเราทำแบบนี้ถูกต้องคือเขาไม่ใช้อารมณ์นะอารมณ์ความรู้สึกเขาใช้เหตุผลในการควบคุมชีวิตของเขาคนคนนี้เป็นสิ่งนี้เช่นเขาอาจจะคิดว่าจะต้องทำงานหาเงินก่อนนะคะให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชีวิตมีความสุขเป็นอิสระที่ยังไม่ได้ยึดติดว่าเธอจะคุยกับฉันหรือไม่คุยเขายังไม่ได้เป็นเขาเป็นแบบนี้นะคะทีนี้ในความเป็นจริงน่ะเขาอาจจะรอคอยที่จะมาเจอคุณแต่เขาใช้เวลาที่นานออกไปเช่นไม่ได้อยากจะบอกว่าฉันอยากจะเจอคุณตลอดเลยเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้คุณเห็นคือคนที่ไม่แสดงออกอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะเขาใช้เหตุผลและปัญญาในการควบคุมอารมณ์ทำให้ทำไมคะเขายังอยู่เป็นตัวเองชนะในความสัมพันธ์นึกออกใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาอะทำให้อารมณ์ความรู้สึกที่มีความต้องการคุณมากๆเนี่ยนะเขาจะแพ้เขาจะไม่เป็นสิ่งนั้นคนนี้ก็เลยทำทีท่าเฉยหรือเย็นชาดูเหมือนรักอิสระแล้วเหมือนทำเป็นเหมือนว่าไม่ต้องการคุณแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เป็นสิ่งนั้นนะเขาอยากพูดคุยนะเขาอยากติดต่อกลับเขาอยากมีความสุขเขาอยากไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปดื่มกินกับคุณนะคะแต่เขารออดทนเก่งนะคะคนของคุณเป็นคนที่อดทนเก่งนะพลังงานเป็นสิ่งนี้อยู่นะเหมือนคนที่รู้สึกแหละแต่ทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกเพราะไม่อยากติดอยู่ใต้อารมณ์อิทธิพลที่ตัวคุณมีอิทธิพลมากนะต่อใจเขานั่นเองนะคะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะส่วนใครที่สนใจนะคะจะดูดวงแบบส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์ ID นะคะโอนยอดแอดไลน์ ID แล้วก็เดี๋ยวเรารีบให้คิวนะคะ299พิมพ์สรุปนะคะพิมพ์สรุปส่งหลังจากคุณโอนยอดแล้ว3วันนะคะ คุยนะ30นาที990บาทนะคะโทร ผ่านไลน์ไม่เปิดกล้องนะคะถามได้ทุกคำถามนะคะเอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครึ่งหลังกรกฎาคมก็ประมาณนี้พลังงานสามารถสลับกันได้เช่นอันนี้เป็นคุณอันนั้นเป็นเขาได้หรืออันนั้นเป็นเขาอันนี้เป็นคุณก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณเองที่คุณฟังนะคะเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดแน่นอนแหละมันจะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้พลังงานไหนที่ไม่ได้ตรงหรือไม่ได้เข้ากับเราก็อาจจะเป็นพลังงานของคนอื่นเราก็ปล่อยทิ้งพลังงานที่ไม่ได้เสิร์ฟกับเรานะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูและลัคนาธนูอยู่ตรงนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ